สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในบทความนี้จะแนะนำถึงวิธีการใช้เมนูระบบนะครับสำหรับเมนูระบบก็คือชุดเมนูอย่างที่ท่านเห็นในเทมเพลตต้นแบบแบบลักษณะนี้นะครับจะเป็นชุดเมนูที่มีหลายๆเมนูเข้าด้วยกันนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเมนูระบบเราจะใช้กับเทมเพลตทั้งสองเทมเพลตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะในคลิปนี้คือเทมเพลตต้นแบบนะครับเทมเพลตต้นแบบจะมีข้อดีอยู่อย่างคือคุณสามารถใช้เมนูระบบเนี่ยได้หลายตำแหน่งนะครับหรือหรือว่าหลายชุดด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้กับเทมเพลตสำเร็จรูปที่เป็นเทมเพลตหนึ่งถึงสี่เนี่ยอันนี้เนี่ยจะใช้เพียงตำแหน่งเดียวจะเหมาะกับเว็บไซต์เพิ่งเริ่มใช้งานครั้งแรกๆนะครับมีชุดเดียวจะได้ไม่สับสนมากครับเวลาทำเว็บสำหรับการเริ่มต้นก็เรามาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับให้ทุกท่านล็อกอินเข้าสู่ระบบ Webmaster ก่อนนะครับจากนั้นใส่ password ลงไปครับและล็อกอินหรือว่า Enter ก็ได้นะครับเมื่อเข้ามาสู่ในระบบการพัฒนาแล้วนะครับให้ทุกคนคลิกกลับไปที่เมนู หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเพื่อกลับไปสู่หน้าเว็บไซต์หน้าแรกอีกครั้งจะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยในตำแหน่งต่างๆเขาจะมีเมนูสำหรับแก้ไขหน้าเว็บอยู่นะครับถ้าอย่างที่เห็น ที่เมาส์ชี้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับเป็น เมนูสำหรับการแก้ไขในส่วนของเนื้อหานะครับก็จะมีด้วยกัน เจ็ดแปด เมนูเรียงกันตามแนวนอนนะครับปกติแล้วจะแนะนำให้มาใช้การแก้ไขผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าต้องการจะแก้หน้าไหนถูกหน้าถูกไฟล์หรือเปล่านะครับต่อกันที่เมนูระบบต่อนะครับสำหรับเมนูระบบเนี่ยเมื่อเราล็อกอินสู่ระบบ Webmaster เรียบร้อยแล้วนะครับให้สังเกตที่เมนูตัวสุดท้ายนะครับเขาจะมีลูกศร อยู่เวลาชี้ลงไปเนี่ยก็จะมีเมนูลัดเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะแบ่งด้วยกันสามหัวข้อนะครับสำหรับหัวข้อแรกเนี่ยเพิ่มเมนูแก้ไขเมนูอันนี้สำหรับการเข้าไป แก้ไขหรือว่าเพิ่มลิงก์เมนูต่างๆนะครับส่วนที่เป็นรูปค้อนลักษณะนี้นะครับเป็นตั้งค่าตัวแปรเราจะใช้สำหรับกำหนดเรื่องความกว้างการเปลี่ยนไอคอนหน้าเมนูเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนขนาดของ เมนูนะครับ ส่วนตัวช่วยเนี่ยอันนี้เขาจะเป็นคู่มือนะครับสำหรับเข้าไปดูวิธีการแก้ไขเมนูระบบสำหรับในลำดับแรกนะให้เข้าไปที่เพิ่มเมนูแก้ไขเมนูครับจะเป็นหัวข้อหลักที่เราจะใช้งานกันบ่อยที่สุดเมื่อเข้ามาด้านในนะครับจะแบ่งด้วยกันอยู่ห้าส่วนด้วยกันนะครับลำดับแรกที่ท่านดูก็คือในส่วนของช่องชื่อเมนูนะครับในส่วนนี้ปกติแล้วการตั้งชื่อของเมนูเนี่ยเราจะใช้ ตั้งได้ด้วยกันสามตัวอักษรหรือว่าสามตัวเลขนะครับอาจจะผสมกันก็ได้แล้วแต่อย่างที่เห็นเนี่ยใน ชุดเมนูชุดนี้คือเมนูศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับจะเป็นสามตัวสุดท้ายนี่คือชื่อของเมนูลำดับถัดมาส่วนที่สองก็คือส่วนนี้นะครับส่วนคอลัมน์ของชื่อเมนูคอลัมน์ชื่อเมนูเนี่ยหรือคอลัมน์ซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่แสดงยังหน้าเว็บหรือเป็นข้อความที่โชว์บนหน้าเว็บนะครับก็สามารถใส่ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับส่วน เวลาเราจะ ทำลิงก์ว่าจะให้เปิดไปหน้าไหนนะครับ เวลาเขาคลิกที่ชื่อเมนูต่างๆนะครับ ให้ดูตรงตัวช่วยครับ คอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์ตัวช่วยเนี่ยจะเป็นคอลัมน์สำหรับหน้าที่จะเปิดไปนะครับ ว่าจะให้เปิดไปที่หน้าใดนะครับ สังเกตว่าเวลาคลิกที่ตัวช่วยเนี่ยก็จะมีชื่อไฟล์ต่างๆ เอาไว้ให้ ถ้าเป็นชื่อไฟล์ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ส่วนเป็นภาษาไทยจะเป็นไฟล์จากระบบที่เขา มีการสร้างเอาไว้ให้ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย อย่างหน้าหน้าแรกที่เป็นหน้า home ปัจจุบันนะผมอาจจะตั้งเป็นไปที่ article สอง พอคลิกปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าตำแหน่งที่อยู่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ตรงคอลัมน์กลางนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็น article สอง ตามตัวช่วย ความหมายก็คือเวลาเราจะลิงก์ไปหน้าไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้ถ้าลิงก์ภายในเว็บไซต์เนี่ยเราจะใช้คอลัมน์ของตัวช่วย เสมอนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกชื่อไฟล์ที่ต้องการจะจะเปิดไปนะครับ ส่วนคอลัมน์กลางเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตาม ทีนี้การลิงก์ก็จะมีด้วยกัน สอง รูปแบบนะครับ คือการลิงก์ภายในเว็บไซต์ตัวเองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือการลิงก์ภายในเว็บตัวเองนะครับ โดยการคลิกผ่านตัวช่วย ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือการลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นนะครับ ถ้าลิงก์ไปเว็บไซต์อื่นเนี่ย เราจะต้องเอา ยู อาร์ แอล เต็มของเว็บไซต์นั้นนะครับ มาใส่ในช่องของตำแหน่งที่อยู่ ยู อาร์ แอล นะครับ หรือคอลัมน์ตรงกลางตัวนี้นั่นเอง ตัวอย่างเราจะเวลาเราคลิกไปเพจสองเนี่ย เราจะเปิดไปที่หน้าเว็บของ Google นะครับ ก็จะใช้เป็น เอช ที ที พี นะครับ ตัวโปรโตคอลตัวนี้ต้องใส่เสมอนะครับ ดับเบิลยู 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 แล้วก็ Google อันนี้เป็นการลิงก์ไปเว็บไซต์อื่น ก็คือใส่ ยู อาร์ แอล เต็มนะครับ หากต้องการก๊อปหน้า ยู อาร์ แอล นั้น หรือว่าหน้าเว็บนั้นมาใส่ก็ได้นะครับ ก็จะได้path เต็มเหมือนกัน ก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนง่ายๆอยู่ สอง อย่างด้วยกันเองนะครับ คือถ้าลิงก์ไปเว็บไซต์อื่นเนี่ยให้เราพิมพ์หรือว่า copy ยู อาร์ แอล นั้นมาวางตรงคอลัมน์กลางได้เลย หรือ สอง ถ้าลิงก์ภายในเว็บไซต์เราเองเนี่ย ให้คลิกจากช่องตัวช่วยนะครับคอลัมน์สุดท้ายก็จะมีชื่อไฟล์ทั้งหมดที่ที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ หรือระบบทำเอาไว้ก็แล้วแต่ ก็จะมีด้วยกัน สอง ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือในเรื่องของ Target เป็นลักษณะการเปิดหน้าแสดงผลนะครับ อย่างเวลาเราคลิกที่หน้า Home ปุ๊บเนี่ยจะให้แสดงผลยังไง แล้วปกติแล้วเนี่ยระบบจะเลือกเป็น self เอาไว้นะครับ คือแสดงผลหน้าเดิม ถ้าส่วนใหญ่แล้วภายในเว็บเดียวกันเนี่ยมักจะตั้งเป็น self เสมอนะครับ หากไปยังเว็บไซต์อื่นอย่าง Google เนี่ยเราจะตั้งเป็น blank ครับ หรือบางครั้งบางหน้าในเว็บไซต์เราเองเราอาจจะตั้งเป็นเป็น blank ก็ได้นะครับ คือเปิดหน้าต่างใหม่อีกหน้าหนึ่ง คือหน้าเดิมก็ยังคงอยู่หน้าใหม่ก็มีเพิ่มมาอีกหน้า อันนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หลักๆ เราจะใช้ self กับ blank เป็นหลักนะครับในการการแสดงผลหน้าใหม่ จากนั้นเมื่อมีการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ สังเกตว่าใกล้ๆกันก็จะมีปุ่มเริ่มตั้งค่าเริ่มต้นใหม่สำหรับ default กลับไปจุดเริ่มต้นนะครับ คือเหมือนกับเป็นการล้างค่าระบบที่เรามีการตั้งค่าสำหรับเมนู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็บันทึกข้อมูลได้เลย แล้วก็กลับมาดูหน้าแรกเหมือนเดิม อันนี้นะครับเป็นหน้า Google ที่ที่สร้างไว้จะสังเกตว่า ลองคลิกดูนะครับปุ๊บก็จะไปที่หน้า Google อันนี้เป็นการเปิดหน้าต่างใหม่